ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์มาซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ ตอนพิเศษ การผจญภัยต่างโลก
และจากคลิปที่แล้วอุเดล่าและลามารีได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นจึงได้รีบมุ่งหน้าไปยังที่เกิดเหตุและยังที่แห่งนั้นก็มีบุคคลที่มีชื่อว่าซาซ่ากำลังต่อสู้อย่างดิ้นรนพยายามที่จะหลบหนีออกจากเขตการต่อสู้ผู้ใต้บังคับบัญชา5คนไม่สามารถตรวจพบได้อีกต่อไปและมันก็เป็นที่แน่ชัดว่าพวกเขาก็ถูกกำจัดออกไปแล้วแผนการล้มเหลวชาชาเองก็ต้องการที่พยายามจะหลบหนีโดยเร็วที่สุดเพื่อป้องกันการบาดเจ็บล้มตายหรือว่ากล่าวในหนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงการตายของตนเองนั่นเองชาชาก็เป็นหุ่นยนต์ส่วนสำคัญของกองกำลังต่อสู้ของกลุ่มต่อต้านแสงแห่งรุ่งอรุณที่พยายามจะเคลื่อนที่อยู่บนพื้นผิวของโลกได้พื้นผิวของโลกใบนี้มันก็ถูกปกคลุมไปด้วยมลพิษไม่เพียงแค่นั้นแต่นอกเหนือจากเจตจำนงของชาชาแล้วยังคงมีการตั้งค่าที่จัดตั้งลำดับของความสำคัญของคำสั่งการกู้คืนชีวิต ในฐานะนักรบที่จงรักภักดีต่อองค์กรชาชาก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งแน่นอนว่าชาชาเองก็กลัวความตายเช่นกันอย่างไรก็ตามชาชาก็รู้จากประสบการณ์ ว่ามีโอกาสอีกครั้งตราบเท่าที่ยังคงมีชีวิตอยู่และต่อมาชาชาจึงได้พูดว่าเวนเอ้ยพวกเขาใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์โดยที่ไม่ลังเลเลยและฉันเองก็จะไม่ลืมว่าพวกเขาฆ่าทีมของฉันและฉันก็จะแก้แค้นให้เอง ชาชาจึงได้สบถออกมาและออกจากพื้นที่แห่งนั้น การต่อสู้ไม่มันนับว่าเป็นการโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวและชาชาเองก็เป็นผู้รอดชีวิตเพียงแค่คนเดียวพวกเขาก็ได้มายังทางนี้แล้วลูกน้องทั้ง5คนและหุ่นยนต์ระยะไกล และถึงกระนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ถูกทำลายอย่างง่ายดายโดยขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่ศัตรูได้ใช้ยิงมาใส่พวกเธอ หุ่นยนต์ควบคุมระยะไกลมันก็หลีกเลี่ยงการถูกทำลายด้วยการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป ภารกิจล้มเหลวณจุดนี้พวกชาชาจึงได้สูญเสียวิธีการขนส่งดังนั้นจึงไม่สามารถขโมยทรัพยากรได้อีกต่อไปและมันก็ยากมากที่จะมองเห็นอนาคตการระเบิดครั้งใหญ่มันก็ทำให้อากาศเต็มไปด้วยฝุ่นมลพิษ ไม่มีอะไรจะทำอีกแล้วชาชาก็ได้ตัดสินใจที่ฉวยโอกาสใส่สถานการณ์ดังกล่าวและหลบหนีออกไปในขณะที่ศัตรูก็ยังคงมองไม่เห็นนอกจากนี้ชาชาก็ยังคงต้องการที่จะรีบเพื่อหลีกเลี่ยงเปลวไฟที่กำลังลุกลามเข้ามา ดังนั้นชาชาจึงได้อยู่ห่างๆอย่างระมัดระวังโดยที่คอยจับตาดูอุปกรณ์จ่ายออกซิเจนที่อยู่ภายในร่างกายของเธอ อุปกรณ์นี้ได้สร้างขึ้นมาหากว่าเป็นไปได้ในการดึงออกซิเจนออกจากชั้นบรรยากาศและเก็บเอาไว้ภายใน แต่บนพื้นผิวของโลกนี้มีแต่รังสีและก๊าซพิษที่หนาแน่น มันแทบไม่มีออกซิเจนอยู่เลย ดังนั้นจึงจำเป็นที่ชาชาจะต้องกลับไปยังที่ฐานที่ใกล้ที่สุดก่อนที่ออกซิเจนจะหมดไป แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องลงไปในความลึกของใต้ดิน ซึ่งมันก็มีมลพิษค่อนข้างที่จะเบาบางกว่า แต่ว่าโลกใต้ดินนั้นก็อันตรายอย่างมาก และมันก็เต็มไปด้วยรูปแบบสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดที่กลายพันธุ์ไปแล้ว และมันก็เป็นสิ่งที่ชาชาก็อยากจะหลีกเลี่ยงมากที่สุด และชาชาจะได้สบถออกมาอีกว่าเหลืออีกแค่ 13 ชั่วโมง พอแล้ว ชาชาก็ได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ร่างกายที่ทำขึ้นมาจากกลไกนี้มันก็แทบจะไม่ต้องการออกซิเจนเลย มันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อสังเคราะห์แต่เส้นใยเคมีที่เชื่อมต่อแต่ละเส้นนั้นก็ยังคงขยายตัว และสามารถหดกลับได้ด้วยกระแสไฟฟ้าจากคลื่นปฏิกรณ์กำลังภายใน และส่วนเดียวที่กำลังใช้ออกซิเจนอยู่ก็คือสมอง ซึ่งหุ้มอยู่ในศีรษะและส่วนเดียวที่ไม่ได้สังเคราะห์ต้องทำให้ออกซิเจนเบาบางลงเท่านั้น และส่งไปยังถังกักเก็บสารละลายชีวภาพ ออกซิเจนเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้สมองทำงานได้เป็นเวลานาน ชาชาเองก็ได้ถอนหายใจหลังจากที่เคลื่อนตัวออกมาจากบริเวณที่เกิดการระเบิด ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครตามมาแล้ว และเหมือนว่าฉันก็จะสามารถหลบหนีได้ ในขณะที่ชาชารู้สึกโล่งใจสัญญาณเตือนภัยก็ได้ดังขึ้นมาในหัว ชาชาก็ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ แต่เธอก็กระโดดออกไปอย่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้น ตรงก้อนหินที่ชาชาได้อยู่ก็มีฝนไฟได้ตกลงมา มันเป็นบาลาสเตอร์ที่ไม่มีเสียงมันได้มีการปรากฏตัว และเครื่องจักรสังหารก็ได้เข้ามาใกล้ชาชา มันดูเหมือนโดเบอร์แมนมาก อย่างไรก็ตามมันไม่ได้น่ารักมาก และมันก็เป็นเครื่องจักรสังหารที่น่าสยดสยอง นอกจากความคล่องตัวที่รวดเร็วและความสามารถในการซ่อนตัว มันก็ยังคงมีความสามารถในการไล่ตามสูง ที่มาจากเซ็นเซอร์จำนวนมาก และมันก็ยังคงเป็นที่รู้จักกันดีในนามสุนัขนักล่า สุนัขสังหาร มันสามารถวิ่งเร็วยิ่งกว่าความเร็วเสียง3เท่า และก็สามารถบินได้ในช่วงเวลาสั้นๆ อาวุธหลักของมันก็คือบาลาเตอร์ ซึ่งขณะที่ฝนตกลงมา รังสีความร้อนได้ก่อตัวขึ้นมาในลำคอของมันแล้วได้ปลดปล่อยออกมา และมันก็เป็นอุณหภูมิตั้งแต่หลายพันองศาจนถึงหมื่นองศา เนื่องจากชาชาก็เป็นหุ่นยนต์ที่มีกรอบบางๆ การกลายเป็นไอจึงได้เกิดขึ้นในทันที สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำก็คือโจมตีมันจากระยะประชิดก่อนที่มันจะสามารถปลดปล่อยการโจมตีครั้งนี้ได้ แต่นั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไป นอกจากนี้เขี้ยวของมันก็ยังเป็นอันตรายอีกด้วย เขี้ยวมันก็เป็นโลหะผสมไทเทเนียมที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่เสมอ การงับของเขี้ยวเหล่านั้นมันก็จะทำลายสมดุลของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตราบใดที่ร่างกายของคุณถูกควบคุมโดยสัญญาณไฟฟ้า และเกราะของชาชาก็จะไม่สามารถต้านทานเขี้ยวเหล่านั้นได้ ไม่มีทางที่จะจัดการกับคู่ต่อสู้นี้ได้เลยอย่างแท้จริง สุนัขสังหารเหล่านี้ก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจสำหรับไซบอร์ก และชาชาจึงได้สบถออกมาว่า ไอ้บ้าเอ้ยไอ้หมาสังหารมีตั้ง3ตัว ใบหน้าของชาชาจึงได้บิดเบี้ยวด้วยความสิ้นหวัง เป็นเรื่องบังเอิญที่เปลวไฟทำให้สุนัขสังหารมันร้อนพอที่จะตรวจจับได้ โดยเซ็นเซอร์ความร้อนของชาชามันทำให้สามารถหลบหนีการโจมตีได้ แต่ว่าตอนนี้ชาชาก็ถูกล้อมเอาไว้แล้ว ไม่มีทางที่จะหนีมันพ้น ในตอนแรกชาชาก็ไม่ใช่นักรบที่เชี่ยวชาญในการต่อสู้ การที่จะต่อสู้กับสุนัขสังหารนั้นก็เท่ากับว่าโง่เขลาตั้งแต่ต้น และชาชาจึงได้พูดว่า ฉันขอโทษดูเหมือนว่าชะตากรรมของฉันจะต้องการให้ฉันตายอยู่ที่นี่ ชาชาก็เลิกพยายามที่จะวิ่งหนีและก้มหน้าลงอย่างอ่อนแรง ชาชาเขาได้กล่าวและแสดงความเสียใจต่อผู้ใต้บังคับบัญชาที่เสียชีวิต และผู้ที่รออยู่ที่ฐานที่มั่น หลังจากนั้นชาชาก็รอที่จะตาย และมันก็ใช้เวลาไม่นานสำหรับการโจมตีของสุนัขสังหารทั้ง3ตัว และระหว่างนั้นบทก็ได้ตัดมาฝั่งของเวลาล่าและลามาเลส เวลาล่าก็กำลังวิ่งมุ่งหน้าไปยังที่เกิดเหตุ ส่วนลามาเลสก็นั่งอยู่บนไหล่ของเขา ส่วนเบเลต้าก็ได้วิ่งตามอยู่หลังพวกเขา ไม่มีใครดูเหนื่อยล้าในขณะที่พวกเขากำลังจะวิ่งไปยังที่จุดเกิดระเบิด และในขณะที่พวกเขากำลังเคลื่อนที่ไป ลามาริก็ได้เริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่ไร้ความคิด ลามาริก็พูดว่า ให้ฉันได้พูดแบบนี้นะ ดูเหมือนว่าตัวข้าเองก็จะใช้เวทมนต์ไม่ได้ ดังนั้นท่านอาจารย์และเบเลต้าปกป้องข้าด้วย มันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญตัวเองสำหรับเธอ ดังนั้น บางทีการเรียกว่ามันไร้ความคิดมันก็จะมากเกินไป อย่างไรก็ตามผู้ใช้เวทมนต์ก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ เธอก็เกือบที่จะประกาศออกมาว่าเธอก็ไร้ประโยชน์ในการต่อสู้ แต่เธอเองก็กล่าวทำเหมือนว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเธอ ดังนั้นจึงไม่มีใครตำหนิเธอว่าเธอเองก็เป็นคนไร้ความคิด อย่างไรก็ตามมันก็มีเหตุผลบางอย่างที่ลามาริสเองก็ได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมา เบเลต้าเองก็เป็นผู้พิทักษ์และทำหน้าที่ปกป้องลามาริสอยู่เสมอ เธอเองก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องที่เธอจะตกอยู่ในอันตราย ปัญหาก็อยู่ที่ว่าเวดาร่าเขาอาจจะพยายามใช้การโจมตีแบบวงกว้าง และสมมติว่าลามาริสก็ใช้เวทมนต์ปกป้องตนเองไม่ได้ นั่นก็อาจจะเป็นอันตรายอย่างไม่น่าเชื่อ ดังนั้นเธอจึงต้องพูดแบบนี้ออกมา ไม่เช่นนั้นตัวเธอเองหรือว่าเบเลต้าก็จะได้รับบาดเจ็บไปด้วย และต่อมาเวดาร่าจึงได้พูดว่าอย่างแท้จริง ฉันเองก็มีหลายวิธีในการโจมตี แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ควบคุมพื้นที่บริเวณกว้าง เธอสร้างบาเรียมาได้จริงๆเหรอลามาริส พอได้ฟังคำถามเช่นนั้นลามาริสก็ตอบว่าอันที่จริง ตอนนี้มันก็มีบาเรียที่อ่อนแอมากอยู่ แต่เนื่องจากไม่มีพลังงานวิญญาณ ตัวข้าเองก็กังวลว่ามันจะทนได้มากแค่ไหน พอได้ฟังคำพูดของลามาริส เวดาร่าจึงได้พูดว่า เธอเนี่ยก็เป็นคนอ่อนแอเสมอเลยนะ เวดาร่าก็ได้หยอกล้อลามาริสในความเป็นจริง และลามาริสก็ได้ตะโกนออกมาว่า โอ้ยข้าไม่ได้อ่อนแอนะ แต่ว่าท่านอาจารย์และบาเลต้าต่างหากที่แข็งแกร่งอย่างน่าประหลาดใจ ใช่ข้าแข็งแกร่งที่สุดอย่างแน่นอน เวเดล่าก็ได้หัวเราะออกมาด้วยความชอบใจและรามาริสก็พูดว่า ข้าเองก็ยอมรับว่าท่านอาจารย์แข็งแกร่งท่านอาจารย์แต่ข้าก็คิดว่ามันก็มีช่องว่างให้โต้เถียงว่าคุณแข็งแกร่งที่สุดหรือไม่และฉันเองก็ค่อนข้างที่ประทับใจในตัวเองเมื่อฉันได้พยายามถ้าหากว่าท่านต้องการเขาก็สามารถแสดงท่าลับพิเศษ47ขบวนท่าของข้าให้ท่านดูได้ใช่ไหม พอได้ฟังรามาริสพูดเช่นนั้นเวเดล่าจึงได้พูดว่า โอ้น่าสนใจขนาดไหนใช่มาดูกันว่าพลังของเธอจะมีประโยชน์มากแค่ไหน นั่นคือปฏิกิริยาของเวเดล่าต่อคำพูดของรามาริสและมันก็ไม่ใช่เวลาที่รามาริสก็จะมาพูดคุยโอ้อวดจริงๆแต่เธอก็ไม่ชอบการสูญเสียที่ไม่ได้ผลในกรณีเช่นนี้ และเธอเองก็พูดบางอย่างที่เธอไม่ควรจะมีในตอนแรกไม่สำคัญหรอกว่าเธอจะจริงจังมากแค่ไหนรามาริสก็ไม่สามารถเอาชนะเวเดล่าได้และแน่นอนว่าไม่มีที่ว่างสำหรับการอภิปรายใดๆรามาริสเองก็ได้เข้าใจในส่วนนี้แต่ว่าดวงตาของเธอก็ได้มองไปยังเบเลต้าเพื่อขอความช่วยเหลือและเบเลต้าจึงได้พูดว่าท่านรามาริสทักษะที่ยอดเยี่ยมและอาวุธลับมากมายของท่านก็ควรจะได้รับความช่วยเหลืออีกครั้ง เบเลต้าก็พูดด้วยน้ำเสียงที่สงบทักษะที่ยอดเยี่ยมมากมายเขาได้พูดออกมาเช่นนั้นแต่ว่าความจริงแล้ว มันก็คือเขาไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยตั้งแต่ที่มารับใช้รามาริสแต่เบเลต้าก็มีไหวพริบที่ดีพอที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้และรามาริสจึงได้พูดว่า ใช่แสดงการโจมตีพิเศษของฉันนะในสถานที่แบบนี้มันก็จะสูญเปล่า รามาริสนั้นก็ยังคงเรียบง่ายเหมือนเดิมดังนั้นเธอจึงได้เปลี่ยนเกียร์อย่างรวดเร็วและก็ยังคงพยักหน้าให้กับบาเลต้าเบเลต้าเองก็ได้ยิ้มอย่างอ่อนโยนและหันไปหาเวเดล่า แล้วก็ท่านเวเดล่าก็อย่าแกล้งท่านรามาริสมากเกินไป พอได้ฟังเช่นนั้นเวเดล่าจึงตอบว่าเออใช่แต่เบเลต้าดูเธอน่ะก็อ่อนโยนกับรามาริสเกินไปหรือเปล่าฉันก็มีความรู้สึกว่ามันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเธอน่ะตามใจรามาริสมากเกินไปเธอจึงเต็มไปด้วยความเป็นตัวของตัวเองพอได้ฟังคำพูดของเวเดล่าเบเลต้าจึงได้พูดว่าบางทีมันก็เป็นแค่การจินตนาการของท่านก็ได้ หลังจากที่ได้ฟังเช่นนั้นรามาริสก็พูดว่าใช่เต็มไปด้วยความคิดเห็นของตนเองข้าไม่มีวันได้เป็นแบบนั้นรามาริสก็ได้ปฏิเสธว่าเธอไม่ใช่คนหลงตัวเองหรือว่าเป็นอะไรแบบนั้นมาก่อนเลย และระหว่างนั้นเวลาก็คิดในใจว่าฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่เบเลต้าก็มักจะเย็นชาอยู่กับฉันเสมอ อย่างไรก็ตามเวเดล่าก็อยากจะถกเถียงอยู่ที่นี่แต่เพราะว่ามันเป็นการถกเถียงแบบ2 ต่อ 1เขาก็จะพ่ายแพ้ดังนั้นเขาจึงได้ล้มเลิกไป ไม่ว่าในกรณีใดมันก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่พวกเขาจะต้องคำนึงถึงมาตรการทางด้านความปลอดภัยในขณะที่ยังคงอยู่ในต่างโลกที่ไม่รู้จัก เมื่อเวเดล่าก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้เขาก็ได้พยักหน้าและครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดออกมา ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเดี๋ยวข้าก็จะปกป้องเจ้าเองลามาลิสและสำหรับการโจมตีพิเศษที่เธอมีสิ่งเหล่านี้สามารถบันทึกเอาไว้ได้ในที่สุด พอได้ฟังเช่นนั้นลามาลิสก็ตอบว่าก็เข้าใจแล้วใช่การโจมตีในครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายดังนั้นมันก็จะดีที่สุดโอเคปกป้องข้าให้ได้แล้วกันนะท่านอาจารย์พอลามาลิสพูดจบบาเลต้าจึงได้พูดว่าดังนั้นท่านเวเดล่าจะปกป้องท่านลามาลิสและข้าก็จะมุ่งเน้นไปที่การโจมตีของพวกเขา หลังจากที่เบเลต้าได้สรุปแผนการของพวกเขาออกมาเวเดล่าจึงได้พูดว่า มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าข้าไม่รู้สึกถึงพลังงานใดๆแต่ว่าการรับรู้ด้วยญาณเวทมนต์ของข้ามันก็ไม่เฉียบคมมากเบเลต้าอย่าปล่อยให้การเฝ้าระวังของเธอลดลงล่ะ พอได้ยินเช่นนั้นเบเลต้าจึงตอบว่าเข้าใจแล้ว เมื่อได้พูดและทำเสร็จแล้วเวเดล่าก็อ่อนโยนต่อลามาลิสเช่นกัน และดังนั้นในกรณีเช่นนี้เมื่อมันมีอันตรายมันก็มักจะจบลงด้วยเวเดล่าปกป้องลามาลิสอยู่เสมอและหลังจากนั้นทั้ง3คนก็ได้มาพบกับการต่อสู้ และบทได้ตัดมาฝั่งของชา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 จึงได้คิดในใจว่าฉันตายแน่ชาชาก็ได้หลับตาลงเมื่อเขี้ยวของสุนัขสังหารได้เข้ามาใกล้อย่างไรก็ตามช่วงเวลานั้นก็ไม่ได้มาถึงมีเพียงแค่เสียงที่น่าสะเอียนของโลหะแข็งมาในรูดกับของแข็งๆและชาชาจึงได้คิดในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ดวงตาของชาชาก็ได้เบิกขึ้นอย่างระมัดระวังและร่างของบุคคลที่ไม่เคยคุ้นเคยได้ยืนอยู่ตรงนั้นชาชาก็ได้คิดในใจว่านั่นใครน่ะรูปร่างมันแปลกๆมันคือออโตมาตอนหรือว่าหุ่นยนต์จักรกลที่สร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้หรือว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นไซบอร์กด้วยสิ่งที่ชาชากำลังพูดถึงอยู่นั้นแน่นอนว่ามันก็เป็นแค่เบเลต้าเท่านั้นแม้ว่าจะไม่แปลกใจเลยที่ชาชาจะไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร ท้ายที่สุดแล้วเบเลต้าก็เป็นเคออสเมทัลลอยซึ่งไม่มีอยู่ในโลกนี้แต่เขาเองก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตุ๊กตาที่มีข้อต่อทรงกลมแน่นอนว่าร่างกายของเขาก็ถูกสร้างขึ้นมาจากเหล็กกล้าอะดามันไทและเบเลต้าก็ยังสามารถหล่อหลอมมันได้อย่างอิสระตามที่เขาต้องการและมันก็เป็นเหมือนกับโลหะเหลวที่ทำให้เขาเป็นเหมือนกับมนุษย์คนอื่นๆอย่างไรก็ตามชาชาก็ไม่รู้เรื่องนี้เลยและไม่รู้ว่าบาเลต้าเป็นพันธมิตรหรือว่าศัตรูกันแน่ในขณะนั้นชาชาก็ได้ตัดสินใจแล้วว่ามันไม่น่าเป็นไปได้มากที่เบเลต้าจะเป็นศัตรูท้ายที่สุดแล้วหุ่นยนต์ตนนั้นก็ได้ช่วยชาชาเอาไว้จากคมเขี้ยวของสุนัขสังหารและชาชาจึงได้พูดว่าเฮ้ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ก็ขอบคุณสิ่งเหล่านี้มันก็มีเขี้ยวและมีกระแสแม่เหล็กไฟฟ้าพิเศษชาชาก็พูดมากก่อนที่จะจู่ก็ได้นึกอะไรแปลกๆขึ้นมาได้ ทำไมคนที่ยืนอยู่เบื้องหน้าของเขามีเขี้ยวของสุนัขสังหารปักอยู่ที่แขนของเขา ไม่ตอนนี้เขี้ยวของสุนัขสังหารมันได้ถูกถอดออกอย่างช้าๆแล้วก็แขนของเขาก็สวยงามมากราวกับว่าเป็นงานศิลปะบนพื้นผิว มันเกิดการกระเพื่อมเหมือนกับเป็นของเหลวและค่อยๆถอดเขี้ยวของสุนัขสังหารออกมาและหลังจากนั้น มันได้เสร็จสิ้นในการถอดเขี้ยวออกมาและไม่เหลือแม้แต่รอยขีดข่วนชาชาก็ได้คิดในใจว่านี่มันเรื่องจริงเหรอฉันก็ไม่เคยเห็นอะไรหรือว่าได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะห้องแลบไหนที่เป็นคนคิดค้นมันขึ้นมาชาชาก็ตกใจอย่างมากและมันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นั้นเบเรต้าก็ได้เริ่มพูดคุยกับชาชาต่อหน้าสุนัขสังหารอย่างใจเย็น เบเรต้าก็ได้พูดออกมาว่า วิเคราะห์รูปแบบภาษาเสร็จสิ้นดูเหมือนว่าตัวข้าเองก็จะใช้การถ่ายทอดความคิดได้ แม้ว่ามันจะไม่มีพลังงานตราบใดที่ข้ายังอ่านขึ้นความคิดของคุณโดยตรงนอกจากนี้ข้าเองก็เชื่อว่าข้าสามารถตรวจพบความยาวคลื่นแม่เหล็กที่ไม่รู้จักได้และข้าเองที่ขัดขวางการต่อสู้ตอนนี้คนหรือว่าสัตว์ข้าเองก็ควรจะช่วยใครดีและข้าก็ชอบมันถ้าข้าสามารถหยุดการต่อสู้ตอนนี้และเริ่มพูดคุยคุณคิดอย่างนั้นไหม เบเรต้าก็พูดในสิ่งที่ชาชาไม่เข้าใจแต่ทันใดนั้น เบเรต้าก็เริ่มพูดภาษาของชาชาได้อย่างราบรื่นมาก มีเจตจำนงที่แข็งแกร่งอยู่เบื้องหลังและชาชาเองก็รู้สึกว่าคนแปลกอยู่ตรงหน้านั้นก็เป็นมนุษย์มากกว่าที่จะเป็นหุ่นยนต์เบเรต้าก็มองไปที่แขนของตนเองและยืนยันว่ามันอยู่ในสภาพที่ดีแล้วเขี้ยวของสุนัขสังหารได้เจาะทะลุเกราะป้องกันของบาเลต้าเข้าไปแล้วจริงๆแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบาเลต้าก็ได้เปลี่ยนรูปแบบร่างกายเพื่อได้ลดแรงกระแทกและหล่อหลอมการโจมตีของศัตรูและสลับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ในเขี้ยวของสุนัขสังหารบาเลต้าเขาไม่ใช่จักรกลที่มีความแม่นยำดังนั้นจึงไม่มีผลกระทบเลย และมันก็เป็นการโจมตีที่ไร้ความหมายและต่อมาชาชาจึงได้พูดว่าเฮ้คุณน่ะนี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดแบบนี้สิ่งนั้นมันก็เรียกว่าสุนัขสังหารและมันก็เป็นอาวุธต่อต้านอาวุธสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดคุณน่ะไม่สามารถเรียกใช้จากเซ็นเซอร์จำนวนมากได้คุณจะต้องฆ่ามันชาชาเขาได้ตะโกนลั่นออกมาและเบเลต้าก็ได้ยกมือขึ้นเพื่อแสดงให้เธอได้เงียบและพูดว่า คุณน่ะต้องใจเย็นๆสำหรับตอนนี้ข้าจะรับประกันความปลอดภัยของคุณและเพื่อเป็นการตอบแทนคุณสามารถบอกข้าได้ว่าข้าอยากรู้อะไร พอได้ฟังเช่นนั้นชาชาจึงได้พูดว่าไม่เป็นอะไรข้าจะบอกคุณทุกอย่างแต่ว่าเราต้องหนีอะไรนะชาชาเองก็กำลังจะพยายามจะบอกให้เบเลต้าหนีแต่ทันใดนั้นเธอก็ต้องได้เห็นอะไรบางอย่างที่น่าตกใจมากเมื่อชาชาได้ตกลงตามข้อเสนอของเบเลต้าเบเลต้าก็ได้เริ่มเคลื่อนไหวก่อนที่ชาชาจะพูดจบและมันก็เร็วมากจนชาชาไม่สามารถติดตามแม้การเคลื่อนไหวของเขาได้ และแน่นอนว่าสุนัขสังหารเองก็เช่นกันสุนัขสังหารมันก็จะไม่รอให้ชาชาและเบเลต้าเริ่มพูดคุยกันเสร็จและพวกมันก็ได้เริ่มโจมตีทุกอย่างที่อยู่ในสายตาของพวกมัน อย่างไรก็ตามบาเลต้าก็ได้ทำราวกับว่าเขาได้ทำนายสิ่งนี้เอาไว้แล้ว และการโจมตีด้วยเขี้ยวก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับบาเลต้า สุนัขสังหารมันก็มีสติปัญญาขั้นสูง ดังนั้นพวกมันจึงได้วิเคราะห์เหตุผล แต่ว่าพวกมันก็ไม่พบคำตอบเลย ไม่สิก่อนหน้านั้นสุนัขสังหารไม่ได้แม้ตระหนักถึงสถานการณ์ของพวกมันเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าพวกมันก็ถูกทำลายรวดเร็วเกินไป และนั่นมันก็เกินพอสำหรับคนที่เฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อได้ตัดสินว่าบาเลต้าเป็นภัยคุกคามหรือไม่ หัวหน้าของสุนัขสังหารร้อยโท ฮิรากิแห่งกองกำลังรักษาความปลอดภัยทางใต้ของจักรวรรดิยานยนต์แห่งอาร์มบายก็ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เมื่อเร็วๆนี้หรือเท่าที่เขาจำได้ หรือแม้กระทั่งไม่มีอาวุธบนพื้นผิวใดที่สามารถต่อสู้กับสุนัขสังหารได้ สุนัขสังหารพวกมันก็เป็นอาวุธที่เคลื่อนที่ด้วยสี่ขา และสามารถเคลื่อนที่รวดเร็วกว่าความเร็วเสียง3เท่า แม้แต่รถถังมอนเตอร์แมมมอธที่มีขนาดใหญ่ยิ่งกว่า 40 เมตร ซึ่งครั้งหนึ่งก็เคยเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไม่สามารถเทียบมันได้ มันมีปืนเลดกัน 200 มม. เป็นอาวุธหลัก แต่ว่ามันก็ยากมากสำหรับมันที่จะกำหนดเป้าหมายไปยังสุนัขสังหารตัวเล็กๆซึ่งมีขนาดกว่า 1.5 เมตร และในขณะที่พวกเขาสามารถติดตั้งเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์ราคาแพงอย่างไม่น่าเชื่อเพื่อกำหนดเป้าหมายของพวกเขาโดยอัตโนมัติ สุนัขสังหารก็สามารถหลบหลีกกระสุนที่มีความเร็วมากกว่า7 มาร์ค และสิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือความเร็วในการตอบสนองที่หายาก และความสามารถในการตรวจจับที่น่าทึ่ง แต่นั่นมันก็ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่สุนัขสังหารที่มีค่ามาก แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถต่อสู้ได้เวลานานเท่ากับรถถังมอนเตอร์ พวกเขาก็แซงหน้าสิ่งของเหล่านั้นด้วยวิธีอื่นๆมากมาย บัตเตอร์ที่ติดตั้งอยู่บนตัวของสุนัขสังหารก็สามารถฉีกชุดเกราะของ รถถังมอนเตอร์ได้อย่างง่ายดาย เมื่อคุณได้อนุญาตให้พวกมันเข้าไปใกล้เป้าหมาย ไซบอร์กที่ปกป้องรถถังก็จะไม่เพียงพอที่จะจัดการกับพวกมัน ท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องใช้คมเขี้ยวเพื่อฉีกชุดเกราะออกเป็นชิ้นๆ หลังจากนั้นเครื่องจักรกลภายในก็จะยุ่งเหยิงและใช้งานไม่ได้ สุนัขสังหารก็ไม่ได้ติดตั้งเครื่องยนต์ แต่มันก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ใหม่ได้ และนั่นก็คือจุดอ่อนจุดเดียวของพวกมัน แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุนัขสังหารมากนักระหว่างการต่อสู้ พวกมันเองก็แอบมีฟังก์ชันที่เก็บพลังงานขนาดเล็กพิเศษที่สามารถทำงานได้ 72 ชั่วโมงต่อการชาร์จครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่หากว่าพวกเขาได้ออกไปทั้งหมดระหว่างการต่อสู้ เนื่องจากทรัพยากรก็มีค่ามากในปัจจุบัน และการพัฒนาอาวุธที่มีขนาดเล็ก แต่มันก็เป็นอันตรายถึงชีวิตจึงได้กลายเป็นกุญแจสำคัญในการมีอำนาจเหนือยุคสมัยนี้ พวกรถถังที่ไม่มีใครเทียบได้มันก็ใช้เครื่องยนต์เทอร์โมนิวเคลียร์ฟิวชันซึ่งมันทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้เกือบตลอดไป แต่เมื่อรถถังแมมมอธ10ตัวได้ถูกทำลายไปอย่างง่ายดายโดยสุนัขสังหารเพียงแค่ตัวเดียว
แต่เมื่อ
มันก็มีกฎตั้งใช้อาวุธขนาดเล็กมาแทนที่มันโดยทันที อายุของการใช้งานในตอนนี้ก็เกี่ยวกับการย่อขนาด และในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานี้สุนัขสังหารก็ยังคงแข็งแกร่งที่สุด พวกมันก็ครองตำแหน่งอยู่บนจุดสูงสุด ไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้น แต่ก็ยังคงเป็นที่รู้จักกันในฐานะอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดที่อยู่บนโลกนี้ในยุคสมัยนี้เท่านั้น และขณะนี้ก็มีสุนัขสังหารที่มีประสิทธิภาพสูงอยู่3ตัวอยู่ตรงหน้าของชาชา จากนั้นก็ได้พี่เฉยต่อพวกมันเพื่อสนทนากับเหยื่ออย่างสงบ และมันก็เป็นการระเบิดครั้งใหญ่ต่อความภาคภูมิใจของร้อยโทฮิรากิ แต่มันก็มีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องจัดการ ร้อยโทฮิรากิจึงได้พูดกับลูกน้องของเธอว่า เฮ้ พวกนายก็มีผลลัพธ์สำหรับการวิเคราะห์การต่อสู้ในครั้งนี้หรือไม่ พวกเธอก็แน่ใจหรือไม่ว่าสุนัขสังหารได้กัดแขนของสิ่งนั้นแล้ว พอได้ฟังเช่นนั้นลูกน้องก็ตอบมาว่า ใช่ไม่มีทางพลาด อย่างไรก็ตาม เราไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันมีผลกระทบต่อศัตรู ในระหว่างที่บุคคลนั้นกำลังพูดเช่นนั้น หน่วยวิเคราะห์ก็ได้พูดว่า ใช่ฉันเสร็จสิ้นในการวิเคราะห์ของฉันเช่นกัน มันได้พบสิ่งผิดปกติในความสามารถของสุนัขสังหาร ระบบก็ยังคงปกติอยู่ ร้อยโทฮิรากิก็ได้คร่ำครวญออกมา ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติกับระบบก็แสดงว่ามีเพียงคำตอบเดียวเท่านั้น ศัตรูได้ทำให้คลื่นระเบิดเป็นโมฆะจากคมเขี้ยวของสุนัขสังหาร และร้อยโทฮิรากิจึงได้คิดในใจว่า เป็นไปไม่ได้ แต่ใครกันเป็นคนคนนี้ เป็นไปได้ไหมถ้าจะเป็นหนึ่งในไบโอนอยด์ที่ให้ความสำคัญอย่างมากกับการใช้ประโยชน์จาก รูปแบบชีวิต แต่ก็มีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้จักเทคโนโลยีนี้ และฉันเองก็ไม่เคยได้ยินว่าใครจะประสบความสำเร็จในการสร้างมันขึ้นมา ร้อยโทฮิรากิเองก็ได้รู้สึกลำบากใจ ถ้าร้อยโทฮิรากิได้เดาถูก ถ้าศัตรูเปลี่ยนไบโอนอยด์จริงๆ มันก็จะอธิบายได้ว่าทำไมคลื่นระเบิดจึงไม่ได้ผลอะไร ท้ายที่สุดแล้วคลื่นระเบิดก็เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการดัดแปลงการใช้ร่างกายของมนุษย์ และเพิ่มพลังงานของเซลล์จนถึงขีดจำกัด มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยให้คุณสามารถดัดแปลงเซลล์ทั้งหมดของคุณได้ ให้มันเหมือนกันและสามารถซ่อมแซมส่วนที่ถูกทำลายได้ มันจะเป็นไปได้ที่จะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใดๆ ทำให้คุณสามารถกลายเป็นมนุษย์รูปแบบใหม่ที่มีเซลล์ที่พัฒนาแล้ว เนื่องจากเซลล์เหล่านี้ก็ได้รับบทบาทเป็นรายบุคคล และสามารถคำนวณได้อย่างอิสระ ข้อมูลจำนวนมหาศาล จึงสามารถประมวลผลได้ในคราวเดียว และนี่มันก็หมายถึงประสิทธิภาพที่น่าทึ่ง แม้ว่ามันจะมีความสามารถที่เทียบเท่ากับสมองของมนุษย์ แต่มันก็สามารถคำนวณความเร็วเท่ากับซูเปอร์คอมพิวเตอร์บนเรือรบประจันบานกว่า 100 เมตร และอีกหนึ่งวิธีหนึ่งในการดู ก็คือมันก็จะต้องใช้เรือรบประจันบานขนาดนั้น เพื่อดูแลคอมพิวเตอร์ นอกจากความสามารถแล้วมันก็ยังคงมาพร้อมกับเทคโนโลยีในการขยายพื้นที่ที่ลึกลับมากกว่าอีกด้วย และด้วยเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ฟิวชั่น รูปแบบเทอร์โมนิวเคลียร์ขนาดเล็กพิเศษ มันจึงได้กลายเป็นอาวุธชีวภาพที่มีพลังงานในการยิงที่รุนแรงที่สุด และมันก็เป็นเหมือนกับความฝัน หรือว่าคำโกหก ทุกอย่างมันเป็นไปได้โดยที่ไม่ต้องบอกว่าไบโอนอยมันก็เป็นความลับสุดยอดในประเทศของพวกเขาและโทฮิรากิก็ได้ส่ายหัว เพื่อที่ขจัดความสงสัยนี้ออกไป ไบโอนอยมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือจริงๆ และไม่มีทางที่จะมีใครสามารถสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้ แต่แล้วสิ่งนั้นมันคืออะไร และต่อมาลูกน้องของฮิรากิจึงได้พูดว่าผู้หมวดฮิรากิวิเคราะห์ศัตรูเสร็จสิ้นแล้ว แต่ พอได้ฟังเช่นนั้นฮิรากิก็พูดว่ามันคืออะไรบอกฉันมา อะครับ ผมได้ตรวจพบการเปลี่ยนแปลงในระดับพลังงานของศัตรู ดูเหมือนว่าจะมีพลังงานที่ค่อนข้างที่จะต่ำแต่ว่าจู่ๆมันก็เพิ่มขึ้นอย่างมากและรวดเร็วมากขึ้น เมื่อสุนัขสังหารเข้าโจมตีมัน และสิ่งนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ ตามที่พวกเรารู้เกี่ยวกับเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันรูปแบบเทอร์โมนิวเคลียร์และต่อมาฮิรากิจึงได้พูดว่า และพวกเราก็กำลังพูดถึงว่ามันมีพลังงานมากแค่ไหน พอได้ฟังเช่นนั้นลูกน้องก็พูดว่า หลังจากที่วัดด้วยกราฟของพลังงานมันก็มีมากกว่า 100,000 กิโลวัตต์พอดีเช่นนั้นร้อยโทฮิรากิจึงได้พูดว่าอะไรนะเป็นไปไม่ได้ และโทฮิรากิก็ได้พูดออกมาด้วยความตกใจ ค่าพลังนั้นมันก็มากกว่าสุนัขสังหารถึง200 เท่า และมันก็น่าเหลือเชื่อมาก ในตอนแรกถ้าเบเรต้าได้ใช้เครื่องปฏิกรณ์เทอร์โมนิวเคลียร์ฟิวชันเพื่อเคลื่อนที่ มันก็จะไม่สมเหตุสมผลเลยที่พลังงานของมันจะเปลี่ยนไปแบบนั้น ศัตรูก็จะต้องเป็นอาวุธชั้นยอดที่ใช้เทคโนโลยีที่ไม่รู้จัก ซึ่งมันก็เป็นไปได้มากที่สุด และโทฮิรากิเองก็ได้คิดมาก ก่อนที่เขาจะได้ออกคำสั่งกับลูกน้อง และฮิรากิก็พูดว่าจะลำดับของความสำคัญของการศึกษาความสามารถของศัตรูผู้ลึกลับตนนี้ และพวกเราเองก็สามารถฆ่าขยะก่อกบฏเหล่านี้ได้ทุกเมื่อที่พวกเราต้องการ แต่ก่อนอื่นพวกเราก็ต้องจับกุมสิ่งนี้ก่อนที่มันมีเทคโนโลยีที่แม้แต่พวกเราเองก็ไม่ทราบ และขโมยมาเป็นของพวกเราเอง พอได้ฟังเช่นนั้นแล้วลูกน้องจึงได้ตอบมาว่ารับทราบครับคำสั่งของพวกเขาก็ถูกนำไปปฏิบัติในทันที และด้วยเหตุนี้ศัตรูผู้ลึกลับคนนี้ หรือว่ากล่าวในหนึ่งก็คือเบเลต้าก็มีสุนัขสังหาร3ตัวเป็นศัตรูของเขาอีกครั้ง แม้ว่าพวกมันก็จะไม่ได้รับคำตอบใดๆในครั้งนี้ เพียงแค่ดูการต่อสู้ก็คู่ควรที่จะให้ข้อมูลในการรบมากมายแก่พวกเขา ดังนั้นจึงได้มีการตัดสินใจแล้วว่าสุนัขสังหารทั้ง3ตัว ไม่ได้เป็นการสูญเสียอะไรมากเกินไป และด้วยเหตุนี้เบเลต้าและสุนัขสังหารจึงได้เข้าสู่สภาวะการต่อสู้ที่แท้จริง และผลที่ได้ก็คือเบเลต้าฆ่าสุนัขสังหารทั้ง3ตัวนั้นได้ในพริบตา ในขณะที่สุนัขทั้ง3ตัวได้พุ่งเข้ามาหาเบเลต้า เบเลต้าก็ได้เตรียมตัวโดยการที่ยืดแขนทั้งสองข้างออกไปยังข้างหน้า และทันใดนั้น แผ่นแร่เหล็กที่แหลมคมจึงได้พุ่งออกมาจากพื้นดินและแทงไปที่สุนัขตนหนึ่ง และพร้อมกันนี้ แขนของเบเลต้าก็ได้ยืดออกไปราวกับว่ามันเป็นหนวด และเสียบทะลุสุนัขทั้งสองตัวราวกับว่าเป็นปลายหอก เบเลต้าก็มีความสามารถที่จะควบคุมแร่ธาตุได้ตามที่เขาต้องการ และสุดยอดของขวัญ Ultimate Skill ที่เขาได้รับ ดีอุสเมกทีนาและเคออสเมทัลลอยที่เป็นโลหะเหลว และสุนัขสังหารที่ถูกกล่าวว่าเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ แต่พวกมันก็ไม่สามารถต่อสู้กับบาเลต้าได้ ดังนั้นการต่อสู้ครั้งแรกในโลกใบนี้ที่พวกเขาได้มาเยือน โดยที่ไม่ได้รับเชิญมันก็ได้สิ้นสุดลงในทันที ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า